จริงๆใช้เรียกว่ามันแรงไหมหนูว่ามันก็ไม่แรงนะน่าจะเป็นกลางๆมากกว่าสำหรับคอมของหนูอะ คือมันเป็น Intel N12 Core i7 อะ รุ่น 12700H เฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนคอก่อน เออเขาเรียกคนนี้แล้วอะ
Pick the right way and go.
แล้วก็ ใช้จอเป็น RTX รุ่น 3060อะ
Grapple, locked
จริงๆหนูอยากได้ 3070 ขึ้นไปมากกว่านะแต่ว่างบมันได้แค่ 3660 จริงๆอะ เพราะว่าเอาจริงๆหนูมองว่าถ้าทำไลฟ์สตรีมเนี่ยขั้นต่ำเลยเนี่ยคือ 3070 Ti ขึ้นไปนะ แต่ว่าด้วยความที่งบเราไม่ถึงจริงๆเนี่ยทำให้เราต้องลดน้ำหนักลงมาเป็น 3060อะ แต่ข้อยังพอถูไถไปได้นะถ้าปรับมีเดียมมันก็ได้อยู่ มันได้ยังไงอะ อ๋อกด F เป็น contact หา อ๋อ E เก็บของ
They spotted me. I'm taking shots.
เอา มันอยู่อะไรตรงนั้นวะเนี่ย ทำไมมึงไม่มาไอ้เหี้ยโอ้โหผีไอ้สัส
Contact. Round one.
อะไรนะหนูสีใส่หนตัว F อะ
Taken out.
อะไรวะทำไมมึง ยิงสามเลยเหรอมึงเก่งไปไหมอะ เก็บอะไรมาบ้างวะเนี่ย อะไรนะในตัวคุณมีอะไรบ้างเนี่ยไอ้นั่นมาทำไมเนี่ยทิ้งไป ทิ้งยังไงวะ ไอ้เหี้ยนั่นออกไปแล้วอะ อะไรของแม่งวะมันมาตายแล้วมันก็ออกไปอะ ทำไมมึงไม่อยู่กับเพื่อนอะ ไม่คนยังไงนี่ คนโง่เหรอ คนโง่แน่ๆเลยไอ้หมาไอ้สัตว์ เพื่อนทำไมนายมีเกราะแล้วอะเขาเราไม่มีเกราะเลยอะ
Attention.
I am taking fire, friends. Opening fire on the enemy. Incoming care package. I love loot. Cracked an enemy shield. Reloading.
ของพี่เหรอ
I have been down.
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย อ๋อยิงไม่โดนเลย อะไรนะหนูไม่คุ้นกับการเพย์ว่ะหนูไอ้เพื่อนที่หนูเจ็บมามันไม่ใช่ MC หรอหนูว่า MC แล้วน่ะ แต่แรกยิงเขาไม่โดนเลยทำ damage ไป26โดนไปนัดสองนัดเองอะถ้าอย่างงั้นมันแบบว่าโซโล่ได้ไหมอะ หนูไม่ค่อยชอบไปกับคนอื่นเท่าไหร่เพราะแบบว่าถ้าอยู่คนอื่นแล้วมันชอบไปห่วงคนเขาอะไม่มีโซโล่มีแต่ว่า แบบ3 คนต่อ2 คนอะ หรือลูโอนี่คือคนเดียววะลองดูก่อน คือหนูอยากเล่นคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเข้าไปเรียนรู้เกมอ่ะเพราะว่าหนูเข้าไปอยู่กับทีม อยู่กับทีมอ่ะหนูว่าเป็นตัวถ่วงแน่ๆเพราะว่าหนูทีมไม่โดนแต่สองหนูยังไม่ค่อยหนูยังไม่รู้ map เลยอ่ะเพราะรู้สึกว่า map มันเปลี่ยนไปจากที่หนูเคยเห็นเยอะมากๆอ่ะหาห้องนานมากอ่ะ ทำไมหาห้องนานจังอ่ะ หรือมันไม่มีคนเล่นวะ เออคุณได้เพื่อนอะไรมาอันนี้เป็น MP ป่ะ อ๋อ อันนี้เป็น AR อันนี้เป็น แล้วหนูเก็บ MP มาใช่ไหม ทำไม ให้ MP แต่ว่าเป็นแบบไลท์ ต่างตรงไหนวะ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน โอ๊ยเป็นแบบเมิร์ดเหรอเนี่ย
Reloading. 1 minute. Ring's pretty.
โอ๊ย
I'm down. Contact with hostile.
เนี่ยหนูไม่ชอบเฟิร์มแบบเมิร์ดเลยอ่ะหนูไม่ถนัดมากๆอ่ะ แล้วตรงนั้นมันใช้ของยังไงอ่ะไม่สี่เหรอ
Healing up. Eyes are open though.
อ๋อใช้นี่ อ๋อ
Patching myself up. Contact with target. Getting shot at.
ทำไมมีคนยิงกู
Recharging my shields. Patching myself up.
อยากได้หนอดอ่ะไม่มีใครเป็นหนอดเลยเหรอ อยากได้ sniper แล้วอ่ะเพราะว่าเรามีทั้งคูณสี่มีทั้งพันท้ายอ่ะ แต่ว่า หนูช้ามากเลยอ่ะ
Replicate.
อยู่ที่วะตรงนี้สองป่ะ
In their sights.
ไม่ใช่ที่เดียวถูกแล้ว ยังไม่นอนเลยว่ะ
拉门啊！
不拉门就走。
ผมยากเหมือนกันนะเนี่ย
这恶灵他妈拉不拉门？我们进圈啊，要进圈。这恶灵又在跑，快跑！
10 seconds. The ring's close.
โอ้โหไปเล่นทางเลยหน้าระเบิดเนี่ยฮือ
Frag out.
เล่นทางเลย
Frag out.
โอ้โหนั่นได้เฮีย
Reloading.
โอเคล้มหนึ่งล้มหนึ่ง โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยวงบีบ
Come on, compadre. Get up. Come on, come on, come on.
โอ้เข้าใจในสัตว์
I'm down.
เนี่ยของที่ติดต่อทำไม่ไหวจริง เนี่ยหนูว่าไอ้ DMR ที่เราเก็บมาอันนั้นดีแล้วเว้ยแต่ว่าปืนแทบไม่เหมาะหนูควรจะเปลี่ยนเป็น MC ไปพูดในประเทศไปเขาชัดกัน มากกว่า โอเคโอเคเข้าใจละ ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับปืนไง น้องแม่ฮักหนูน้องแม่ฮักหนูอยู่ด้วย หนูลืมใช้ skill มาเลยเมื่อกี้เนี่ย ลืมไปว่าเกมนี้มันมี skill ด้วยอ่ะ ผมว่านะถ้าลืมใช้ skill แบบเนี้ยเราเนี่ยนะคะเหมาะกับหนู
This next match goes out to all me fans back on
มากกว่า
Come on, we've got work to do.
Salvo.
A broken enemy shield. Spotted. Taking fire.
They're shooting at me.
คืออะไรวะเนี่ย
Killed that joker. Launching knuckle cluster. Reload.
Contact on my marker.
เดี๋ยวนะ มันยิงยากจังไงปืนเนี่ยมันแบบผสมมันไม่ใช่ทรงกลมอ่ะแต่มันเป็นทรง แบบว่าทรงแนวขวางอ่ะทรงแนวนอนอ่ะ
Safety's off.
เฮ้ยคนผิดแล้วเฮ้ย
Enemy landed on me.
จะฟอร์มเหรอ จะฟอร์มเนี่ย
Out of heavy ammo. Enemy shield broken.
I'm out of energy ammo.
Less than 30 seconds. Rings nearby.
เรียกคุณยิงเธอฟอร์มแบบว่าใส่หมดเม็ดเลยอ่ะ
Armor.
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ยไอ้สัส
Enemy taken out.
Nice work.
กูกำลังดูของเลยแม่มาจากไหนวะ เห็นทางเพื่อนคุณใช่ไหม ผมคิดว่าเห็นทางเพื่อนกูไอ้สัส
Broke their shield now. Reload.
Hey yo. Hey yo. X X X to me.
Last one down on your feet. Lifeline's got your back.
เพื่อนกูไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ
Enemy medic. Enemy down. Recharging my shields. This won't hurt. Hold on. They spotted me. 1 second. We got this.
กูใครไปไอ้เหี้ย
I'm spotted. Taking fire.
Taking fire. Double timing it.
เหี้ยเมื่ออีกแล้วเหรอไม่ชอบเลยว่ะ
Spotted. Double timing it.
I've been down.
Cracked an enemy shield.
Making contact with enemy. Going to check out right here. Contact with hostile.
Enemy taken out.
เฮ้ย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 
Frag out. 1 second. We got this.
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนปืนว่ะไอ้ปืนชาร์จปืนที่เขาสวนคือไม่ work ละ
New kill leader.
เพราะเป็นปืนเมิร์นอ่ะ
Double timing it. Going to phase. Oscar Mike, I'm spotted. Double timing it.
นี่โง่ไอ้สัตว์เอ้ย
I'm spotted. Taking fire.
Shields a recharge. Ring's far.
X X X to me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 .
Reloading. I'm getting shot at.
Eyes up. Incoming replicator.
X to me bro.
I'm hit. Cracked an enemy shield. Tango down.
X X to me.
Give me a sec. Recharging shield.
On your feet. Lifeline's got your back. Listen up, I'm getting shot at.
Get the bin down. A broken noggin at the door. They spotted me. I'm taking shots.
โอ้ยมาให้เกิน
Gotcha.
ไอ้สัตว์เฮ้ย มันเยอะขนาดไว้เหี้ยไม่ตามเสียงปืนทำไมยังไงเนี่ยไอ้สัตว์ อย่างน้อยใจนี้เขาแบบว่าพอจะช่วยเขาได้อยู่นะแต่ว่าหนูลืมชุบอีกแล้วอ่ะหนูมีสองจังหวะเลยที่ลืมชุบเขาอ่ะ ลืมไปว่าตัวหนูแบบว่ามันวิ่งไปแล้วชุบได้เลยอ่ะ ไม่ต้องแบบว่าไปคอยยืนชุบอ่ะ โอเคเดี๋ยวถ้าใช้ทีนี้ใส่นะในตอนนี้ ต้องวิ่งไปชุบเลยเห็นเพื่อนล้มก็ชุบได้เลยไม่ต้องกลัวเสี่ยง
We'll get to live if your heart's in the right place.
อ่ะหนูเริ่ม ท้าทายตัวเกมมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
Each choice changes everything.
หนูไม่ support อ่ะหนูต้องให้เห็นเพื่อนล้มอ่ะวิ่งไปชุบเลย แล้วก็
I cannot wait to win this match, friend.
ค่อยเคลียร์ ทีหลัง เพราะยังไงเขายิงสู้เขาไม่ค่อยเก่งอะละแต่ว่าใช่ว่าสู้ไม่ได้สู้ได้อยู่ ที่เหลือแค่ห้องปรับเน็ตโทนให้พอดีแล้วก็หาเลนเขาให้โดนแค่นั้นเลย
This is your champion.
เรื่อง movement เราต้องสำคัญเพราะว่าหนูทีนิสัย เดินเดินยิงก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เดินแบบว่าไร้ mobility เป็นภาษาเกมอื่นแต่ว่าเกมนี้เราสามารถจะวิ่งไปยิงไปได้
Enemy spotted. I am taking fire, friends.
โอ้55เลยเหรอถามจริง แรงอยู่ นะ
Giving my shields a recharge.
แต่ว่าถ้ามี scope อันนี้กว่านี้
Enemy spotted. Grappling.
I'm spotted, taking fire.
เย้ยโคตรแย่เลยสัตว์
Thereby 1 minute till close.
Get ready, it's zipline time!
45 seconds, rings close.
โคตรเจ็บ โอ้ยไอ้นี่มันติดเสา เจ็บแม่
I am taking fire.
ไม่ได้มึงมีที่แบบว่า มันติดเสาอะไอหน่อที่มันทนมันติดเสาอะ มันมีเสาเนี่ยยังตั้งขึ้นมาคือเสาอะไรเขาไม่รู้อะมันติดเสานั่นน่ะ แต่นัดสุดท้ายอะของมันไม่เหลือแล้วอะเอา sniper หนึ่งนัดเดียวเขา มันเข้าตายแล้วอะแต่แบบว่า มันติดเสาไอ้หน่อสุดท้ายมันติดเสาอะ แม่ คือน้องหมามากเลยอะขอค่าหายากค่ะโขเขาไม่มี ไม่ใช่มันของเขาเราลงเราขวาวะ
Hey now, enemies drop down near me.
อาคุณมาไหนเนี่ยเพื่อน
Down to target. First blood.
ถนนทำเผาไอ้เหี้ย
Thinks they're better than you. What are you
Reload. Enemy taken out.
Looks like you've been hit
เห็นไปแล้ว
Listen up, I'm taking shot at.
โดนตาย
Reloaded.
โอเค
Very good. We close. I'm attending. Firing.
กอดท้องไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
Level 2.
Off the mic.
I'm getting shot at.
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมไม่ตายทีอ่ะ
Let's go this way.
ไม่เลย
First one through the door is usually the first one in a body bag.
ทำไมเหรอว่าเราเจอที่หนึ่งปุ๊บอะมันต้องมีที่หนึ่งตามมาตลอดเลยวะไอ้เหี้ย คือครูยังไม่ทันรื้อของเสร็จอะแม่งเขาวิ่งมาถึงครูเขาแล้วอะเมื่อกี้เนี่ย กำลังดูของแล้วครูต้องใช้อะไรบ้างอะ โคตรแย่เลยอะ แล้วเพื่อนก็แบบทิ้งไปเร็วมากเลยอะ โอ้ ลงหมา เจอทุกรอบเลยอะแบบว่าชนะที่หนึ่งเขามีเจอแบบที่ตลอดเลย แต่ว่าคุณยังฟื้นฟูตัวเองยังไม่เสร็จเลยอะ ของอะไรอย่างเงี้ยเขายังหาอยู่เลยอะไม่เข้ามาแล้วอะ คือเกมเนี่ยส่วนปืนอะค่อนข้างที่จะตรงเป้า เพราะฉะนั้นระยะประชิดอะที่ไฟยิงอะน่าจะดีกว่า ฉะนั้นสิ่งที่ใส่ชอบเล็งยิงเนี่ยนี่ ต้องปรับตัวอีกเยอะเลยฮะในเกมนี้ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้จังหวะ
Remember,
ว่าตอนไหนเราควรจะใช้ไฟตอนไหนควรจะเล็งยิงอะ
it's bloodshed.
โห
Spotted. Double timing it.
I have shattered a subject's shield.
Taking fire.
ล้มล้มล้ม ไม่ใช่ขอแสงว่าเห็น
Reloading.
โหแล้วดูหนังแล้วเนี่ยคืนนี้ น่าสนใจ